วันนี้ ข้าพเจ้าแม่หมอโจลี่ ขอเชื่อมต่อกับไพ่มนตราพญาผึ้ง เพื่อทำนายดวงให้กับคนที่เข้ามาในคลิปนี้ ว่า คุณมีเสน่ห์ทางด้านใด และไพ่ชุดนี้ กำลังมาส่งสัญญาณบอกว่า เสน่ห์ที่แท้จริงของคุณคืออะไร วันนี้แม่หมอจะเปิดไพ่ หลักให้คุณได้เห็นก่อนว่าเสน่ห์ที่แท้จริงของคุณนั้น คืออะไร แล้วก็มาขยายกับ แต่ละจุดกันนะคะ ไพ่ใบนี้กำลังบ่งบอกเสน่ห์ในตัวคุณ โอ้โห ปากวาจามีเสน่ห์มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะก็เรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางด้าน การผูกมิตร หรือการเชื่อมต่อเวลาใครได้คุยกับคุณก็รู้สึกว่าอบอุ่นรู้สึกเหมือนเป็นคนที่ รับฟังที่ดีแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่พูดที่ดีด้วยนะคะก็เรียกว่าเป็นการสื่อสาร ไปยังอีกฝ่ายหนึ่งให้เขารู้สึกว่าน่าฟังนะคะนี่คือเป็นเสน่ห์หลักๆของคุณเสน่ห์ทางด้านวาจาของคุณเนี่ยแหละค่ะการติดต่อเจรจาสื่อสารการพูดคุยกับใครนะคะเขาก็จะรู้สึกมั่นใจเขาก็จะรู้สึกอยากฟังอยากจะให้คุณแนะนำหรือชอบในการพูดคุยกับคุณคุณเล่าเรื่องเก่งหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเออน่าจะสะท้อนมาที่ตัวแม่หมอด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออเนอะวันนี้ก็แอบให้ไพ่ได้แบบว่าได้เชื่อมต่อกับพลังงานทั้งคนที่เข้ามาในคลิปนี้แล้วก็ตัวแม่หมอด้วยละกันนะคะนี่คือเป็นเสน่ห์ที่ไพ่กำลังบอกว่าเสน่ห์ที่แท้จริงของคุณก็คือการพูดการจาการเจรจาสื่อสารใครเห็นคุณก็รู้สึกอยากทักอยากคุยนะคะแม้กระทั่งยังไม่รู้จักกันแต่ก็รู้สึกว่าอยากจะสานความสัมพันธ์นี่คือเป็นจุดหลักของเสน่ห์ของคุณเลยนะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวแม่หมอจะ เป็นการขยาย กับ เสน่ห์ทั้งสามด้านนะคะก็คือจะมีทั้งหมดสามใบที่แม่หมอจะจะกำลังให้คุณแยกเป็นเสน่ห์ทางด้าน ร่างกายกายภาพเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าเหมือนกับเวลาคนเห็นภาพลักษณ์เราอะ เขาจะรู้สึกเรามีภาพลักษณ์เสน่ห์ทางด้านใดแล้วก็ใบที่สองจะเป็นเสน่ห์ทางด้านจิตใจนะคะอารมณ์ของคุณเนี่ยแหละค่ะใบที่สามก็จะเป็นเสน่ห์ทางด้านจิตวิญญาณอ่ะวันนี้เรามาเลือกไพ่กันนะคะไพ่ใบแรกเป็นเสน่ห์ทางด้านร่างกายภาพลักษณ์ของคุณ ใบที่สองเป็นเสน่ห์ทางด้านจิตใจเป็นเสน่ห์ไม่ใช่จิตใจเนาะไพ่ใบที่สองเป็นเสน่ห์ทางด้านภาวะจิตใจอารมณ์ของคุณนะคะแล้วก็ไพ่ใบที่สามก็คือจิตใต้สำนึก ลึกๆของคุณเนี่ยค่ะ บางครั้งคุณอาจจะไม่ต้องพูดแต่เขาก็จะรู้สึกได้ทันทีเหมือนกันนะ เหมือนส่งสัญญาณไซเรนความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ทำให้คนเขารู้สึกได้อะแม้กระทั่งคุณไม่ได้เปิดปากก็ได้นะอ่ะมาดูกับไพ่ใบแรกนะคะ เสน่ห์ทางด้านบุคลิกภาพของคุณคืออะไร โอ้โหเขาเรียกว่า ลุกเลย เออ คุณเป็นคนไม่นิ่งนะ ถ้าพูดถึงอะถ้าบทที่แบบว่าเจอใครอะก็ไม่ถึงกับแบบว่านิ่งเท่าไหร่นะ คุณก็พร้อมที่จะแบบจะเผชิญกับเขา คือคุณเป็นคนชอบการพูดคุยกันแบบซึ่งซึ่งหน้า ไม่ใช่แบบซึ่ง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 หน้าแบบเหมือนท้าทายหรือแบบอยากจะปัชดะนะ ไม่ใช่นะ แต่อารมณ์ของไพ่อัศวิน ถือไม้ถือดาบเนี่ยเป็นในลักษณะของการแบบรวดเร็ว การพุ่งเข้าหา คือเขาเรียกว่าบางครั้งอะถ้าคุณรู้สึก อยากจะพูดคุยกับใคร หรือคุณรู้สึกว่า ใครที่เห็นคุณ เขาก็จะรู้สึกเหมือนอยากเข้าหาคุณอะคุณเคยสังเกตไหมเวลาแบบเอาง่ายๆนะ เหมือนเวลาคุณไป กลุ่มสังคมที่ไหนหรือไปสัมมนาหรือไป ในงานอะไรสักงานหนึ่งเนี่ย ถ้าในกรณีที่คุณเดินไปอะคุณเคยสังเกตไหมว่า มีใครบางคนทักคุณไหม เออเนี่ยแม่หมอกำลังให้คุณชวนคิดนะ ถ้าสมมติว่าคนที่เขาทักไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้จักคุณหรือคนที่ไม่รู้จักคนรู้จักแน่นอนเขาทักอยู่แล้วใช่ไหมเจอปุ๊บอุ้ย แม่หมอโจลี่อุ้ยคุณนั่นคุณนี่คุณ เอ คุณ บี อย่างเงี้ยใช่ไหมเขาจะทักคุณเลยเขาจะเข้าหาคุณเลยนะคะ คนภายนอกเขาจะรู้สึกว่าอยากจะเผชิญเข้าหาคุณเลยนะคะ คุณอาจจะ มีเสน่ห์ดึงดูด แค่เห็นก็รู้สึกอยากจะเข้าไปคุยอ่ะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่กำลังบอกแม้กระทั่งคนที่ไม่รู้จักกัน คุณเคยสังเกตไหมคนรอบข้างในงานหรือในเวลาที่คุณไปไหนในกลุ่มเพื่อนหรืองานอะไรต่างๆเนี่ยมักจะมีบางคนอาจจะยกมือไหว้นะคะ เหมือนอย่างแม่หมอเนี่ยเออแม่หมอไม่ได้แบบว่าเล่าตัวเองนะ แต่ก็เหมือนกับว่าคล้ายๆกับตัวเราเหมือนกันเนาะ ตัวของคุณก็น่าจะเป็นนะเพราะว่าคนที่เข้ามาแม่หมอคิดว่าน่าจะมี มีบุคลิกภาพอะไรที่สัมพันธ์เชื่อมโยงกับไพ่นะคะเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเกิดคนที่ไม่รู้จักกับเราอะเขาเห็นเราอะเขาก็เลยรู้สึกอยากจะเข้ามาใกล้เราไหมหรือแม้กระทั่งระยะไกลก็ได้เขาอาจจะรู้สึกทักทายเราด้วยความรวดเร็วทั้งที่เอ้ยเราก็ไม่รู้จักเขานะเออแต่เขายกมือไหว้หรือเขาพยักหน้าหรือเขายิ้มให้อย่างเงี้ยเนี่ยก็คือเป็นอาการของการเห็นเราปุ๊บโต้ตอบแบบรวดเร็วอะนี่คือบุคลิกภาพของเราแสดงว่าเราเป็นคนบุคลิกภาพที่น่าชื่นชมน่าที่จะเข้าใกล้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือเป็น เสน่ห์ทางด้านจิตใจอ่าอารมณ์โอ้โห ไพ่สองเหรียญเขาเรียกว่าคุณเป็นคนฉลาดนะฉลาดในการวางตัวหรือฉลาดในการเข้าหาคนเออคุณเป็นคนที่ไม่ใช่แบบว่าฉันจะเป็นบุคลิกแบบเนี้ยฉันก็จะยืนยันยืนหยัด นิสัยใจคออารมณ์ของฉันอยู่กับคนประเภทนี้ฉันก็จะอย่างนี้ แต่คุณเป็นคนปรับตัวเก่งไงเขาเรียกปรับอารมณ์อ่าเพราะว่าอันนี้คือเป็นไพ่ทางด้านจิตใจใช่ไหมจิตใจของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถปรับ ตัวได้ ปรับความสมดุลได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนอารมณ์มาขั้วไหน คุณก็จะเข้ากับเขาได้ คุณจะผสมผสานกลมกลืนกับเขาเป็นเออเขาเรียกว่าอยู่เป็นสร้างอารมณ์ให้คนที่อยู่รอบกายของคุณเนี่ยค่ะ แม้ว่าอาจจะมีคนหนึ่งที่แบบ การพูดการจาหรือบุคลิกภาพหรือแม้กระทั่งการสื่อสารผ่านอารมณ์จิตจิตใจของเขากับคนที่หนึ่งกับคนที่สองอาจจะแตกต่างกัน แต่คุณสามารถที่จะสร้าง สร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยงในความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ นี่คือคุณเป็นคนที่มีอารมณ์สองขั้วเออแม่หมอมองดูนะ คุณเป็นคนมีอารมณ์สองขั้วนะคะเขาเรียกว่าได้นะ ได้ทั้งรุกทั้งรับอ่ะเออนะอ่ะอันนี้เป็นด้านจิตวิญญาณลึกๆโอ้โห เป็นคนที่เรียกว่า จริงๆอ่ะอารมณ์ ความอ่อนไหวหรือแม้กระทั่งจิตใจของคุณน่ะ คุณก็เรียกว่าเป็นคนที่เข้ากับคนได้เนาะแต่ถ้าลึกๆแล้วถ้าเกิดใครที่รู้จักคุณจริงๆ ที่เขาคบหาสมาคมกับคุณลึกๆโดยเนื้อแท้ใช้เวลาคลุกคลีอยู่กับคุณน่ะเขาจะรู้เลยว่าจริงๆอ่ะอารมณ์ลึกๆบุคลิกภาพลึกๆของคุณน่ะคุณเป็นคนที่นิ่งนะ เขาเรียกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณจะแบบแต่นิ่งไม่ได้เก๊กนะนิ่งแบบเหมือนกับว่าอาการของคุณอาจจะค่อนข้างสำรวมสุภาพ แล้วก็มีจิตใจที่อ่อนโยนเมตตานะคะ พร้อมที่จะ เข้าหากับคนได้ทุกรูปแบบ แม้ว่าบางคนอาจจะเข้ามาในลักษณะอารมณ์ไม่ค่อยดี หรืออาจจะด้วยบุคลิกภาพที่อาจจะเป็นคนแรงแข็ง แต่คุณก็ใช้หัวใจอันอ่อนโยนของคุณเนี่ยค่ะ เข้าหาคน เขาเรียกว่าคุณน่ะลึกๆแล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมองคนทางด้านภายนอกเท่าไหร่นะ เพราะว่าไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ของจิตวิญญาณเนี่ย จิตวิญญาณลึกๆอ่ะ คุณน่ะ คบคนง่ายนะ แต่ก็คบคนเป็นอ่าเป็นในที่นี้คือ <laughs> ไม่ไม่ได้แบบเป็นหรือไม่อะไรนะเป็นในที่คบคนเป็น เป็นในที่นี้คือรู้ไงว่าคนคนนี้เป็นแบบไหน วางตัวแล้ววางใจกับเขายังไง มีความเหมาะสมในการเข้าหายังไง คุณจะเป็นคนที่มีหัวใจที่รู้อะว่าการที่จะเข้าหาแต่ละคนเนี่ยมนุษย์คนเราก็นิสัยก็แตกต่างกันเนาะแต่คุณสามารถที่จะเข้าหาด้วยความรู้สึกแน่คุณใช้ความรู้สึกนำทางไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนว่าคุณกำลังใช้จิตใต้สำนึกจิตวิญญาณอันเนื้อแท้ของคุณนะด้วยความรู้สึก เขาเรียกว่าบางครั้งอะอยู่นิ่งๆคนก็รู้สึกแล้วแหละว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่น่าน่าเอ็นดูน่ารักคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่หยิ่งอะเขาเรียกว่าเจอใครก็อาจจะยิ้มจะยิ้มกว้างยิ้มไม่กว้างนี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคลิกของคนที่เข้ามาหาคุณเห็นไหมเขาเรียกว่าคุณมีหัวใจที่เปรียบเสมือนกับเป็นอัศวินขี่ม้าขาวไม่เร่งร้อนไม่เร่าร้อนไม่รุกจนเกินไป นี่ก็คือเป็น บุคลิกของจิตวิญญาณของคุณ คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าถ้าพูดถึงในแง่ของภาวะเนาะในการที่คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ตัดสินคนจากภายนอกอะแต่คุณจะตัดสินคนจากความรู้สึก ความรู้สึกที่คบหาสมาคม ความรู้สึกที่ อยากจะเข้าใกล้คนคนนั้น หรือคนคนนั้นเขาอยากจะเข้าเข้าใกล้คุณอะคุณจะแสดงความรู้สึกให้เขาอะเออเนี่ยเขาเรียกเป็นเสน่ห์ภายในของคุณอย่างแท้จริงเลยนะแม่หมอคิดว่าไพ่สามใบนี้ถ้าเป็นตัวตนของคุณที่แท้จริงก็ขอให้น้อมรับคำทำนายนี่คือเสน่ห์ของคุณเลยแหละนะ สรุปทั้งสามใบนี้ ก็สรุปได้ว่าคุณเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีมีจิตใจที่สามารถที่จะเชื่อมโยงคนที่จะเข้ามารู้จักคุณหรือแม้กระทั่งคนที่เขารู้สึกอยากจะอยู่ใกล้คุณเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีสองบุคลิกแม่หมอกำลังบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีสองบทบาทแล้วกันนะคะเพราะว่าเห็นจาก เด็ก ไม่ใช่เด็กนะเห็นจากไพ่สองเหรียญนะก็เปรียบเสมือนกับว่าไพ่สองเหรียญเนี่ยเป็นนักมายากลเนาะนักมายากลก็มีทั้งความแฝงความขี้เล่นความจริงจังนะมันคือบุคลิกภาพของคุณเลยอะคนที่เขามองเห็นคุณอะเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไว้วางใจได้นะคะเพราะว่าจากไพ่หลักของคุณเนี่ยค่ะที่เป็นไพ่สามเหรียญนะคุณเป็นคนที่แบบว่าเชื่อเชื่อใจได้ในระดับหนึ่งในการที่เห็นภาพแรกก็รู้สึกว่าเอออยากจะเข้าไปพูดคุยคบหาดูใจนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเมื่อใดที่เขารู้จักกับคุณในเรื่อง จิตใจเริ่ม เข้ามาสนิทชิดเชื้อแล้วคุณก็เป็นคนที่เรียกว่าไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าบุคลิกแข็งนะแต่เป็นคนที่บทจะลุยก็ลุยบทที่จะเป็นการเป็นงานก็เป็นและในขณะเดียวกันบทที่คุณจะเล่นคุณก็เล่นโอ้ไม่ใช่แค่สองบุคลิกนะอาจจะเป็นถึงสามบุคลิกด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นไพ่ที่กำลังมาสะท้อนทั้งสามใบนี้ก็ขอให้ในคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปที่อาจจะทำให้คุณได้ยิ้มได้ทำให้คุณได้อุ่นใจ ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามในคลิปของแม่หมอนะคะ